คุณผู้ชมทางบ้านครับผมไปเจอเซิร์ฟหนึ่งมาผมเข้ามาแล้วพวกเขานะรู้จักผมหมดเลยเฮ้ยเนี่ยทั้งหมดที่เขาเป็นคนไทยหมดเลยแล้วเขาก็เออรู้จักผมมาอ้าวเอาแล้ววุ่นวายเลยทีนี้โอ้เท่าที่ดูแล้วอยู่ไม่เป็นสุขแน่เลยตัวผมเอาไปดีกว่าลาลาลาแล้วเกมเขาก็เริ่มแล้วไงสตาร์ทเกมปม คนนี้ก็เป็นคนไทยอ่ะโอ้คนไทยทั้งเซิร์ฟเลยอ่ะว้าวเออจะอยู่เป็นสุขไหมนะตอนนี้ผมก็ขออนุญาตปัดไฟก่อนละกันนะคือทำตัวไม่ค่อยถูกเหมือนกันเพราะว่าบรรยากาศเอาจริงๆคือมันให้ feel เหมือนผมอยู่ในไลฟ์มากครับคนดูแต่ละคนก็เดินมาทักทายพูดคุยกันแต่ว่าอันนี้คือแบบอยู่กันทั้งเต็มเซิร์ฟเลยอะแต่ละคนน่ารักกันมากเลยอะ เอฟ ซี แต่ละคนนี่น่ารักมากเลยครับคุณผู้ชมทางบ้านแบบเดินเดินมาทักทายกันแบบนะใครที่เจอผมในเกมก็เข้ามาทักทายกันได้นะเพราะก็มีหลายคนเหมือนกันที่เจอผมในเกมอะเนาะอ้าวสวัสดีเทโตดีเขาวิ่งมาหาแล้วหนึ่งคนนะครับผมเขามาช่วยผมช่วยปัดไฟแล้วมางั้นเราก็ปัดไฟอะไรให้เรียบร้อยก่อนละกันนะคือในเซิร์ฟเนี่ยตอนแรกผมก็เล่นคนเดียวนะจนกระทั่งมี เอฟ ซี คนหนึ่งเขาเข้ามาแล้วเขาถามว่าตัวจริงไหมผมก็ตอบเขาไปเลยว่าตัวจริงครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็เออเหมือน summon เพื่อนมาทั้งกลุ่มแล้วเขาก็เออมาหาผมกันแต่แบบเต็มไปหมดเลยอ่าเรียบร้อยแล้วโดนจิ้มหลังแล้วตอนนี้จะเอาไงต่อแล้วตอนนี้ผมขออนุญาตหนีเลยได้ไหมอ่ะแล้วเขาก็วิ่งไปนู่นละปกติ เอฟ ซี ในเซิร์ฟเวอร์มาคนสองคนไม่เท่าไหร่อันนี้เขามาเล่นกันทำบูคณะเลยมาแบบมาทั้งเซิร์ฟเชิญเพื่อนมาหกเจ็ดคนเลยโอ้โหแย่แล้วแย่แล้วผมหนีก่อนละกันนะฮัลโหลสวัสดีจ้าสวัสดีครับบ๊อบบี้ตอนนี้ผมก็เต้นรอเลยอ่ะต้องรอดูว่าเซิร์ฟนี้จะเป็นยังไงต่อเอาแล้วเรียบร้อยจริงใช่ครับผมคือตัวจริงอ่ะจริงเลยอ่ะเต้นเลยนั่งปั่นไฟยาวๆเลยครับตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเนื่องจากว่าเออน้องเขากำลังไล่ฆ่าเพื่อนเขาอย่างเมามันตอนนี้ในกลุ่มเขาไล่ฆ่ากันเองแล้วส่วนผมก็เออเป็นเออคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแค่มาปั่นไฟเล่นเฉยๆแล้วตอนนี้เหมือนมีคนกำลังจะตายโอ้นั่นไง Pink Pink Ranger นั่นนายเหรอเพื่อนรอบนี้นายเป็น Pink Ranger ที่ช่วยได้ไหมอะพี่อะไรอะพี่ตุยได้ไงฮะตุยอะไรฮะเกิดอะไรขึ้นผมยังนี่อยู่เลยนะและตอนนี้เขาก็ zap ไปแล้วแล้วตอนโดนไปหนึ่งทีนะครับผมแล้วตอนนี้เอายังไงแล้วเขาก็โดนจิ้มไปหนึ่งทีจะรอดหรือไม่เทโต้ดีไปเอาผมให้โล่เขาด้วยอะตอนนี้สถานการณ์เอาไงแล้วตอนนี้เขาโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วเหมือนเขาจะไล่ล่าผมช่วยด้วยช่วยด้วยเขาไล่ฆ่าผมแล้วเอาแล้วน้องๆตรงนั้นเขาไม่ช่วยผมเลยเขานั่งดูผมยังห่างๆงงๆอ่ะโอ้โอ้โอ้ท่าทีไม่น่าดีเนี่ยกระบวนการ Power Ranger กับทหารเดินมาแล้วช่วยผมทีตอนนี้เหลือเวลาแค่สี่สิบวิให้ผมรอดเถอะโอ้ยโอ้ยหัวลงมาแล้วหนีก่อนละกันเนาะหนีแล้ววิ่งหนีเอาตัวรอดอะว้าว เอาละ <laughs> โอ้โห Pink Ranger เรามีเต้นโชว์ด้วยเมื่อกี้แล้วเขาก็จิ้มหลังโดนนะครับผมบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้น้องๆแต่ละคนเล่นกันเก่งมากเลยอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมทางบ้านแต่ละคนเล่นกันเถื่อนมากเลยครับผมทั้งจุกทั้งไล่ทั้งอะไรสารพัดกุ๊กกิ๊กกันโดยเฉพาะความโบความมันความฮาแต่ละคนนี่อย่างรั่วเลยแต่ละคนแบบเก่งกันมากโดยเฉพาะสาย entertain กันเนี่ยโอ้แล้วก็วิ่งไปแล้วตอนนี้เอาละเหลือเวลาแค่เจ็ดวิน่าจะรอดกันแล้วมั้งหรือว่ายังไงอ่ะผมว่าผมน่าจะ chill แล้วแหละเอาจริงๆผมไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะเซิร์ฟนี้เขาเล่นกันเก่งมากเลยเรียบร้อยแล้วก็จบเกมแล้วครับผม จี จี จบเกมแล้วถ้านึกถึงร้านดีๆต้องเอาเฮ้ยจะไม่มีใครช่วยขายเลยเหรอ อ้าวก็ต้องร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ ห้า นาที Robux ก็เข้าแล้ว ระหว่างเติมก็เล่นได้ อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมด แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ อีกเพียบเลยนะ ถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆ ต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับผมเอ๊ะเมื่อกี้เขาพิมพ์อะไรอะเพช่วยผมแอบวิ่งไปดูห่างๆห่วงๆดีกว่าอ้าวข้อความหายไปแล้วอะอดแล้วพี่แซบนี้เนี่ยแล้วเขาก็ยืนนิ่งไปแล้วเกิดอะไรขึ้นอ้าวเวชโอ้แย่แล้วว่ะอูเขากำลังหิวอ่ะหรือว่ายังไงอ่ะแล้วตอนนี้เขาก็เดินรวมกลุ่มกันแล้วอ่ะ Salad Bux ใช่แล้วมันต้อง Salad Bux เออขอบคุณที่ช่วยขายแล้วกันนะศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด โอ เราจะไม่ลืมพระคุณของนายเลยอ่ะก็ตามแล้วนะครับผมขนาดศูนย์ศูนย์เจ็ดเขายังบอกเลยว่าร้าน Salad Bux นะครับผมบอกแล้วร้านนี้ดีจริงอ่ะผมนี่ให้โลเลยอ่ะ no no เจสัน don't think เอาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ don't think so อ่ะตอนนี้เขากลายเป็นสาย friendly กันไปแล้วอ่ะโอ้โหเซิร์ฟนี้อินเดียจริงๆเลยเฮ้ยเรามาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ยผมเพิ่งปั่นไฟเสร็จแล้วเขาก็เดินมามาไปกองทัพเลยอ่ะโอ้น่ากลัวโอ้ยโหมีการแอบเชื่อกันก่อนจบด้วยโคตรน่ากลัวเลยตีนี้ รอบนี้เจออะไรต่อนี่เอ้ยเดี๋ยวนะชื่อเขาคุ้นๆจังเลยอ่ะเหมือนเราเคยเจอกันหรือเปล่านะโอ้ย เอ็ม เอ็กซ์ รู้สึกปวดหัวเซิร์ฟนี้ เอ็ม เอ็กซ์ รู้สึกกลัวแต่ละคนนั่นดูน่ากลัวกันมากเลยเล่นกันโคตรเก่งเลยแต่ละคนอ่ะและรอบนี้โอ้โหเกกี่คนกันครับเนี่ยไม่รู้ว่าผมปั่นไฟก่อนเลยละกันนะ step แรกอ่ะปั่นไฟเสร็จไปแล้วอีกเครื่องนึงแล้วก็โอ้มีเครื่องนี้อ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมปั่นเครื่องนี้ต่อเลยละกันเนาะเฮ้ยเฮ้ยโหคนเขากำลังปั่นเพลินเลยแย่แล้วเขากำลังล่าฆ่าผมแล้วผมต้องรีบหนีก่อนอะซ่อนตัวอ้าวเขาพิมพ์อะไรอ่ะอ้าวเขาเดินไปแล้วอ้าวเดินเดินเดินไปแล้วเราดูนะขออ่านหน่อยเฮ้โอเคเขาเขียนว่าเฮ้ โอเคงั้นผมไม่ยุ่งกับเขาดีกว่าวันนี้เกตช่วยผมด้วยเดี๋ยวผมปั่นไฟเป็นเพื่อนเขาก่อนเอาแล้วเขาก็ปั่นเสร็จแล้วงั้นเราก็ไปกันต่อโหตี้นี้ไวมากแป๊บเดียวเขาปั่นไฟครบห้าเครื่องแล้วว่าคนดูเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเจสันใช่ไหมเจสันอยู่แถวไหนเอ่ยเมื่อกี้อยู่แถวนี้หรือเปล่านะผมเห็นแวบๆว่าแต่เขาไปไหนกันหมดแล้วโอ้ยดีอะเจสันอยู่ดีนี่เองแล้วทั้งเซิร์ฟเขาไปไหนกันหมดวะเนี่ยอูเซิร์ฟนี้อยู่ดีๆก็กลายเป็นป่าช้าก่อนหน้านี้ยังอยู่กันเป็นกองทัพอยู่เลยยังไล่ตามผมกันเป็นกองทัพอยู่เลยอะตอนนี้เขาแยกย้ายกันแล้วอะโอ้ไม่มีใครช่วยผมแล้วยังไม่มีใครช่วยผมแล้วโอ้โอเจสันเปิดตาแดงอะตาสีฟ้าอลามมาแต่ไกลสงสัยเจสันคนนี้อยากเล่นสงกรานต์อะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็จูเขาเลยละกันนะเหมือนคนนี้เขาอยากจะไล่ฆ่าผมแบบมากๆเลยเขาจะฆ่าผมให้ตายเลยอะโอ้โอแย่แล้ว stamina ผมก็เหลือน้อยอยู่เออรีบวิ่งตรงก่อนใครก็ได้ช่วยผมทีผมจะตายแล้วในเซิร์ฟคือไม่มีใครแล้วอะเขาหายกันเกลี้ยงโอ้ดีแล้วโหก็จะเจอคนเขาอยู่แถวนู้นกันนี่เองแต่ละคนอุ้ยเจสันเปิดตาแดงแล้วแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหาจังหวะช่วยเขาก่อนโอ้แล้วทำไมผมโดนตีเองวะเนี่ยเอาโอ้แย่แล้วตอนนี้ต้องหาสถานการณ์ก่อนทำไงดีถึงจะช่วยเพื่อนคนอื่นเขาได้แล้วอ้าวตอนนี้เขาก็ยืนนิ่งไปแล้วอะสงสัยเขากำลังพิมพ์อะไรบางอย่างอะอะไรนะเออ I got good I got good อ้าวอะไรอะหมายความว่าไงผมคอยดูเขาห่างๆห่วงๆดีกว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมาเป็นมิตรหรือมิจฉาชีพอะตอนนี้แยกไม่ออกเลยว่าคือไม่ไว้ใจ เอฟ ซี ตัวเองแล้วล่าสุดแบบแต่ละคนเจอผมในเกมนี้แต่ละคนนี่คือดูน่ากลัว มากๆเลยไม่หวังดีก็มิจฉาชีพนี่แหละ Watch out bro wood อะไรคือ wood อะทำไมแกเป็น wood Watch out bro wood โอเครู้เรื่องแล้วแล้วตอนนี้เขาก็ซ้ายหน้าซ้ายขวาซ้ายขวาเอาไงดีครับทุกคนตอนนี้เราเออต้องรวมกลุ่มกันหรือไม่หรือว่าทำอะไรกับเขาดีอะอ่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็สวัสดีจ้าทักทายเขาละกันเนาะเขาจะไม่ทำอะไรผมใช่ไหมอะเหมือนเขาจะอ่าเรียบร้อยโดนจิ้มอะเพื่อนแท้ต้องหักเหลี่ยมอะเหลี่ยมกันจริงไม่รู้จะทำอะไรแล้ว เอ็ม เอ ขอเต้นโชว์เลยละกันนะตอนนี้ก็เต้นใส่เจสันเลยเต้นเต้นเต้นและแล้วก็จบอย่าง happy ending อะวู้ฮู้วัดดีจ้ารอบนี้เราคือดีว่าดาโยอะเอาดีว่าดาโยเพื่อที่จะตบทุกคนนี่แหละ <laughs> skin นี้มันปั่นดีผมชอบอ่ะเจอ เอฟ ซี ก็เอา skin นี้มาไล่ฆ่าคนเขาเล่นละกันเนาะสวัสดีครับอยู่ไหนกันสวัสดีครับเกตมาให้ผมไล่ฆ่าหน่อยได้ไหมอ่ะผมมาเป็นมิตรอ่ะแบบมิตรจริงๆเชื่อผมได้อ่ะแล้วเขาก็ผลักผมเลยอ่ะแล้วก็ปาหินเลยละกันนี่แน่อ่ะแล้วก็ไม่โดนอ่ะฮึบตีไปอีกรอบนึงแต่ตีไม่โดนอ่ะแล้วก็พุ่งไปเลยนี่อ่ะติดไฟ burning ไปก่อนละกันนะแล้วเขากดบล็อกผิดจังหวะพอดีจังหวะนี้แหละเป็นโอกาสโคกับตีเลยเอาตีไม่โดนได้ไงนะงั้นก็ตีใหม่ฮึบตีเลยไม่โดนด้วยเฮ้ยเออนี่แน่ตีโดนแล้วจะตีไปไหนจักเกตเดียตีซับไปก่อนละกันนะไม่มีใครช่วยคุณเลยใช่ไหมงั้นผมก็ปาเออแตงกวาไม่ใช่แตงกวานี่ผักกาดหอมมาแล้วอะไรวันดีศูนย์ศูนย์เจ็ดขอตีหน่อยละกันนะเป็นการทักทายแล้วเขาก็วิ่งไปนู่นเลยว่าเพลงนี่มันจริงๆอ่ะมาให้ดีว่าดาโยไล่ฆ่าซะโดยดีนี่แน่เอาตัวเขาบล็อกเออเรียบร้อยไปแล้วผมก็โดนต่อยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยวันดีโอ้ย Red Ranger เฮ้ยเรื่องนี้คลิปแล้วก่อนหน้านี้คลิปเกือบล่าสุดเลยที่ดาโอ้โห Red Ranger โคตรเท่เลย skin เฮ้ยเอา skin มาอย่างนี้ผมก็จักจี้เป็นนะจักจี้เลยอ่ะสวัสดีครับไปไหนกันดาบายผมล่าหน่อยได้ไหมเก๊เรายังจบไม่จบบัญชีเลยนะที่ผมปาไปโดนแล้วกันนะแล้วก็ตีอาแล้วแล้วเขาก็พุ่งไปเลยเขายื้อชีวิตแล้วตอนนี้เขาบล็อกชัวร์นี่ไงเรียบร้อยให้ลูกน้องตบแล้วลูกน้องก็รับ damage หมดเลยอ่ะไม่ทำ damage เลยงั้นผมก็ตีเองก็ได้เรียบร้อยเก็บไปแล้วหนึ่งคนไปล่าสุดศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ดต่อดีกว่านะวันนี้จ้าลงมายังเอาเขาไม่ลงด้วยเอาว้าวงี้ก็โดนสิแปะเรียบร้อยโดนไปหนึ่งทีแล้วผมก็เดินอ้อมมาเลยละกันเนาะเอ้ลงได้แล้วนะฮึบตีไปหนึ่งทีอะคิดว่าจะหนีพ้นได้อีกนานแค่ไหนอะฮึบพุ่งไปเรียบร้อยติดไฟ burning ก่อนละกันแล้วก็เดี้ยงตายไปอีกหนึ่งคนแล้วอ่ะดีว่าไดโยอยากจะฆ่าทุกคนจังเลยอ่ะกรุณาไปฟังเพลงด้วยนะไหนที่เหลืออยู่ไหนกันนะหายกันเกลี้ยงเลยอะ forsaken อะ forsaken อ่ะแล้วก็ติดแท็กเซนเซอร์ซะด้วยเฮ้ยเขาหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยตอนนี้คือหายกันหมดเลยอะช่วงแรกๆก็เห็นมากันเป็นกองทัพเลยนะช่วงหลังๆเริ่มหายกันแล้วอะตอนนี้เหลือกันคนน้อยแล้วเอานี่เจอแล้วอะเออปาหินไปเลยเอามีคน add มาอีกแล้วโอ้โหมีคน add มาตลอดสายเลยตั้งแต่อยู่เซิร์ฟเนี่ยตอนก่อนหน้านี้คือจริงๆผมเล่นกับพวกเขาเป็นชั่วโมงแล้วคนดูผมผมนั่งเล่นเซิร์ฟนี้เป็นชั่วโมงแล้วตอนที่พวกเขาเข้ามาไอไอช่วงตอนหนึ่งชั่วโมงแรกๆมีคน add ผมมาเต็มเลย add เป็นกี่คนอะเกือบสิบคนอะแบบแล้วตอนนี้ก็เหมือนจะเออคนเริ่มน้อยลงแล้วนะก็เก็บเลยละกันนะบ๊ายบายอีบีบคอวี่สองคนสุดท้ายอยู่ไหนกันนะเอาได้ไงผมเจอ Red Ranger แล้วจะหนีไปไหนเจ้า Red Ranger นายนี่โอ้โหมาจากเออคลิปนั้นใช่ไหมอะคลิป Ranger ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อะนี่ไงตีไปก่อนเลยละกันนะอีกรอบนึงอุ้ยแต่สีแดงเท่อะคนดูสีแดงโคตรสวยเลยเอาเรียบร้อยเขาบอกผิดจังหวะงั้นผมก็ผลักเลยละกันนะจะหนีไปไหนจ้าขอไล่ฆ่าหน่อยลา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 ปาไปเรียบร้อยเออแล้วเขาก็ผลักผมอะเอาไง อ้เรดนายคิดว่านายจะหนีฉันพ้นกันเหรอฉันคือดีว่าดายโยจับได้แล้วโอ้โหเรียบร้อยแล้วก็เหลือคนสุดท้ายก็คือบ๊อบนั่นเองอะเฮ้ bobby อะ bobby เดี๋ยวนี้นายอยากเป็นทหารอยู่ไหมอะแต่ล่าสุดก็เป็นตำรวจแทนละ bobby เรามาหาแล้วนะพุ่งไปหาเลยอะอยู่ซ้ายหรือขวานะผมต้องนั่งเสี่ยงทายใช่ไหมน่าจะฝั่งนี้นะหรือว่าไงเอาเฮ้ยเขาอยู่ไหนวะเนี่ยหาตัวไม่เจองั้น summon ลูกน้องก่อนอ๋อนั่นไงเห็นแล้วเห็นแวบๆต้องเดินตรงไปหาเขาแล้วไม่รู้ว่าเวลาแค่นี้จะพอหรือไม่ก็ต้องเสี่ยงทายเอาอะเนาะแล้วตอนนี้เขาก็วิ่งเข้าไปที่บ้านแล้วอะวันนี้จ้าจะมาทางไหนเอ่ยเอาเขาพุ่งมาหาผมเฉยเลยงั้นผมก็ตีไปก่อนหนึ่งทีเป็นการเออของแถมมันแล้วก็ตีซ้ำอีกทีแต่ว่าไม่โดนนะครับผมอย่างนี้ต้องเจอตีอีกรอบนึงแล้วเขาก็บล็อกนะก็ติดไฟ burning ไปก่อนละกันเนาะเรียบร้อยแล้วก็ตีซ้ำอีกทีนึงอะเฮ้ย bobby ลาก่อนลาก่อนนะเฮ้ย I'm scared bro I'm scared ลาก่อนครับผมเฮ้เฮ้ไม่ต้องกลัวนะดีว่าไดเจลมาทำให้ทุกคนนั้นหายกลัวแล้ววิ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผม เอฟ ซี ครับพี่โอเคครับขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณเจ้าคลิปนี้ก็มีไว้แค่เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับโนรีเลเวลเท่าไหร่ครับพี่เอ่อ ตามนี้ครับน้อง